ครับผมส่งงาน Ford Raptor นะผมผลงานจากร้านยางตานกปทุมนะฮะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางครับผมแล้วก็ยกหน้านะ ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะ มาดูครับผม Ford Raptor คันนี้ ล้อครับผมล้อขอบ20ครับ นี่ สีดำด้านๆสีมันออกดำมันๆนะโอเอซิสนะขอบ20มิติล้อก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบ20รัดยางไซหลุนนะ275 55 20ทรงก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ล้อหลังเหมือนกันครับ นี่ ประมาณนี้ ล้อ20กับ Ford Raptor สวยๆครับอยากได้แบบนี้ทักมาครับผมหรือติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะ จองคิวก่อนได้ครับผมบางวันคิวเยอะบางวันก็ว่างนะครับ <laughs> โอเค ทรงรอบคันก็จะประมาณนี้ครับผม Ford Raptor ล้อ20สวยครับ ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ นี่ สวยนะ นี่มิติล้อก็จะประมาณนี้ล้อ20นะครับ นี่ก้านแหลมๆหน่อยสีดำออกมันๆโอเคฝากร้านยางตานกด้วยครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะ จะล้อ20ล้อ15ล้อ18 17เรามีหมดช่วงล่างโช้ค นะครับผมยกสูงโหลดเตี้ยโอเคสวัสดีครับ